โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาใช้ if else ในการหาว่าปีที่เรารับค่ามาจากแป้นพิมพ์เป็นปีอธิกสุรทินหรือไม่ แล้วก็เราก็จะรับค่าอีกตัวมาก็คือเดือน ถ้าเราเช็คและ if แล้วว่าเป็นปีอธิกสุรทิน เราก็จะเป็นปริ้นว่าเดือนที่รับมาเนี่ยมีกี่วัน ถ้าสมมติมีอยู่เดือนหนึ่งที่มันแตกต่างจากการที่เป็นปีอธิกสุรทินกับไม่ใช่ปีอธิกสุรทินก็คือถ้าเป็นปีอธิกสุรทินเนี่ยเดือนกุมภาพันธ์จะมี ยี่สิบเก้า แต่ถ้าไม่ใช่จะมี ยี่สิบแปด เราจะเช็คไงว่าเป็นปีอธิกสุรทินไหมเราก็ต้องเช็คว่าปีที่รับมาเนี่ย mod สี่เท่ากับเท่ากับศูนย์หรือเปล่า แล้วก็และปีที่รับมาเนี่ย mod สี่เนี่ยต้องไม่เท่ากับศูนย์นะครับเท่ากับเท่ากับนะครับ ถ้าใช่เนี่ยแสดงถ้าเงื่อนไขในเนี้ยสองอันเนี้ยเป็นจริง แสดงว่าเป็นปีอธิกสุรทิน แต่ถ้าเงื่อนไขสองอันเนี้ยมีอันใดอันหนึ่งเป็นเท็จหรือเท็จทั้งคู่ แสดงว่าไม่ใช่ปีอธิกสุรทินนะครับ ถ้าปีอธิกสุรทินเนี่ยต้องมาทำตามในเงื่อนไขที่ผมได้เขียนไว้นะครับ เดี๋ยวดูในส่วนของโค้ดกันเลยนะครับว่าเป็นยังไง ถ้าเป็นปีอธิกสุรทินเนี่ยผมใช้มันเช็คโดยใช้การใช้สวิตช์นะครับ โดยใช้มันเนี่ยตัวแปรมันที่เรา enter มาเมื่อกี้ใน scanf เช็คว่าเป็นเลขหนึ่งหรือเปล่าถ้าเป็นเลขหนึ่งปริ้นกุมภาพันธ์เอ้ยมกราคมนะครับ แล้วก็เบรกไปเลย แต่ถ้าเป็นเลขสองปริ้นกุมกุมภาพันธ์มียี่สิบเก้าวันก็เช็คแล้วว่าเป็นปีอธิกสุรทินจริงก็เลยมาทำในนี้นะครับ แต่ถ้าไม่ใช่เนี่ยเราก็มาเช็คเดือนว่าเช็คในสวิตช์แล้วก็ใส่มันลงไปเคสหนึ่งถ้าเลขเราเป็นหนึ่งแสดงว่าเป็นมกราคมแต่ถ้าไม่ใช่ก็เป็น ถ้าเป็นเลขสองก็เป็นกุมภาพันธ์ที่มีสิบแปดวันนะครับ ก็ไล่เช็คไปทีกรณีเลยนะครับ ในการใช้ switch case สำหรับวันนี้ก็ขอจบการสอน if else แค่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ